ขอให้มีความสุขมากๆนะพีม
กูว่ามึงมีคู่แข่งแล้วว่ะ
ไปไหนมา
พิมไปเฝ้าไข้เพื่อนที่โรงพยาบาลมาค่ะ ถ้าพิมขอพ่ออะพ่อก็ไม่ยอมให้พิมไปค้างที่อื่น
ก็เลยหนีไปดื้อๆแบบเนี้ยเหรอ
ผมว่าเรื่องแค่นี้ทำโทษเบาๆก็พอนะครับ กักบริเวณ ยึดมือถือไม่ให้ออกไปเหลวไหลกับเพื่อน
เห็นปะเป็นอย่างที่กูบอกจริงเว้ยมึง
เดี๋ยวพี่บอกพีมให้นะว่ากี้มาหา เราไปหาพีมที่คณะได้ไหม พีมขอเวลาอีกสองสามวันนะกี้
นี่บอกว่าสาเหตุที่ไม่อยากให้กูมาเจอ
กี้ได้ไปเสม็ดไหมอะพี่เบียร์ได้ให้ไปช่วยงานต่อไหม
ไปด้วยก็ได้ Let's go to the sea.
อาการมึงแปลกๆ
อะไร
ปักกี้ นี่ใช่ไหม สาเหตุที่มึงยื้อกูอะ
กี้ ขอบคุณนะที่พาพี่ไปเช็คอินแล้วก็พามากินข้าวอีกอะ เออตอนที่พีมนั่งรถแล้วก็มาต่อเรือนะพีมหิวมาก แล้ว
กี้ไม่กินเหรอ
ไม่อะ
นี่กี้ พีมทำอะไรให้กี้ไม่พอใจขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าเกิดว่าพีมทำอ่ะพีมขอโทษนะ
ช่างมันเถอะ นี่ อิ่มแล้วเหรอ
เออ อืม
ไหนบอกว่าหิวมากไง
เออก็ตอนนั้นมัน
พี่คะเช็คบิลเลยนะคะ
อุ้ยกี้รอพิมพ์ด้วยสิ กี้รอก่อน
แอบมองเธอมาตั้งนานแต่เธอไม่เคยรู้ว่ามีคนคอยเฝ้าดูแต่เธอคนนี้มาตลอด ไม่ไปไหนอะ ตรงนี้ไง แต่ทุกๆที่คิดจะเดินเข้าไป เพื่อที่จะระบายความรู้สึกนั้นว่าใจก็เริ่มสั่นๆฉันจะเริ่มวันๆปากนั้นแข็งขึ้นทุกที อยู่ๆก็เกิดอาการอู้ อย่ามาทำเป็นจ้องตา จะมองหน้ากันถึงไหนเรื่องจะบอกกับเธอให้มันรู้ไปแต่สุดท้าย ขอรักปากแข็งต่อละกัน
กี้ กี้รอด้วย กี้รอก่อนดิกี้กี้โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
พิมพ์
พิมพ์
โอ๊ยเป็นอะไรหรือเปล่าโอ๊ยค่อยๆลุกก่อนนะ เอ๊ะ นั่งนี่ระวัง
โอ๊ย
โอ้ย
เลอะหมดแล้วเนี่ย เจ็บไหม
เจ็บมากเลยอ่ะ
พิมจะเดินตามเรามาทำไมเนี่ย ลองลุกดูนะ เดินไหวไหม
โอ๊ย เดินไม่ไหวเลยกี้
พิม
โอ้เจ็บมาก
ไหวเหรอ
อืม โอ๊ย
เออ เราจะให้เราทำไงอะ เออ อืม อืม
โอ๊ย
เออเออโอเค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 
เจ็บ
พิมยังไม่อยากกลับห้องเลยอ่ะ
พิมอยากอยู่แบบนี้ อยากดูวิวไปเรื่อย
อยู่บนหลังเราอะนะ
ๆ อืม พิมอยากอยู่แบบนี้ อยากสิงกี้อยู่แบบนี้ ไม่ให้กี้ไปไหนเลย
ฟังดูสยองนะ เราต้องไปช่วยป๊อกทำงาน
แต่พิมไม่อยากให้ไปนี่
ไม่ได้สิพีมอย่างงอแง
กี้
ว่าไง
กี้อย่าเย็นชากับพิมขนาดนี้เลยได้ไหมอ่ะ พอกี้เป็นแบบนี้อ่ะ ใจพิมเหมือนจะขาดเลยนะรู้ไหม
ดีขึ้นไหม อืม เออ เดี๋ยว พีมอยู่นิ่งๆสักแป๊บ น่าจะหายอะ อืม งั้น เราไปหาป๊อกก่อนนะ
กี้ กี้จะทิ้งพิมไปอีกแล้วใช่ไหมอ่ะ พิมขอโทษนะ นะ พิมขอโทษ กี้รักพิมไหม
อืม
เอออะไร
อืมก็แปลว่า รักไงคะ
รักแล้วทำไมชอบเดินหนีพีมนักอะโทรไปก็ไม่รับ
ที่เดินหนีอ่ะ เพราะเราพูดไม่เก่ง ยิ่งตอนอารมณ์ไม่ปกติด้วยอ่ะ เราก็กลัวว่า จะเผลอพูดด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เหมือนกับตอนนั้น ที่เราบอกพิมว่าไม่อยากกลับบ้านด้วย ทั้งที่จริงๆแล้วเราอยากกลับบ้านด้วยอะ
แล้วยังไงอะ
เราก็เลย อยากรอให้อารมณ์มันนิ่งก่อนนะ จริงแล้วเรามันก็แค่ คนซื่อบื้อ ใจบางอารมณ์ร้อน เรารู้นะ ว่ามันนิสัยไม่ดีอะ แต่เราจะพยายามปรับปรุงเพื่อพีมนะ แต่ นิสัยคนเรามันก็ไม่ได้เปลี่ยนกันง่ายๆอะ พีมให้เวลาเราหน่อยได้ไหม
อืม แต่ว่า กี้อย่าว่าตัวเองอีกนะ พีมไม่ชอบให้ใครมาว่าแฟนพีมอะ
เรา ว่าตัวเองก็ไม่ได้หรอ
อืม กี้ห้ามว่าตัวเอง เพราะว่าพีมว่าได้คนเดียว
โอเค ว่าไม่ได้ ได้
ดีใจจัง กี้หายโกรธพีมละ
<coughs> ก็ นิดนึง หายเพิ่มอีกนิดนึง เกือบหายแล้ว โอ้โหโอ้ย
หายยังคะ
ยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
ฮะ
นี่ มาเสม็ดเสร็จทุกราย มึงอย่าทำให้เสียชื่อนะเว้ย
บ้ามึงเห็นกูเป็นคนยังไงเนี่ย
โอ้ยก็คนอย่างนี้แหละค่ะนี่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะของแบบนี้ เอานี่ อืมไป
อะไรวะ
ของปาร์ตี้ริมทะเลห้องพีม ห้องพีมบรรยากาศดีๆ ห้องกว้างๆ พอมึงเมาเสร็จใช่ไหมคะ มึงก็นอนห้องพีมเลยค่ะ มึงต้องเดินกลับห้องให้เสียเวลา ใช้ให้คุ้ม เข้าใจไหม
ดีเดียว
อะไร
มึงไม่อยู่ด้วยเหรอ
เดี๋ยว คือมึงจะให้กูจูดูหนังสดของมึงกับพีมหรือไง ปกติกูดูแต่ในเว็บ
อุ๊ยพอกพูดอะไรเนี่ยน่าเกลียดโอ๊ย
นี่มึง กูจัดฉากให้มึงขนาดนี้แล้วอะ มึงต้องทำให้ได้นะเพื่อน จริง
โอ๊ยกูทำไม่ได้หรอกมึงก็รู้นี่ว่ากูป๊อตอะ
กี้ มึงไม่ต้องห่วงเว้ยเพื่อน กูเนี่ย เมื่อเย็นไปบนกับรูปปั้นผีเสื้อสมุทรให้มึงแล้วค่ะ
ฮะ
จริง นี่ถ้ามึงทำสำเร็จนะคะ กูต้องไปเต้นแก้บน อืม
ถ้ามึงมาบ่นอะไรเรื่องนี้วะ
หรือจะให้กูยกเลิก
ไม่ต้อง
You the man You the man You the man เว้ยเพื่อน Respect โอ๊ยไปแล้ว เดี๋ยว
อะ
บน เออ โอ้ยเจ้าแม่เจ้าขา ขอให้เพื่อนหนูได้ ขอให้เพื่อนหนูโจรเพียง
อ๋อเออบรรยากาศเป็นใจเนาะเป็นใจให้ปาร์ตี้ริมทะเล <laughs> โอ้ฮะโอ้
ไหน ซื้ออะไรมาเนี่ย กับไหนนะ นี่ กี้คิดจะมอมพีมปะเนี่ย
เปล่าก็ปาร์ตี้ไง <coughs> พีมเมาอ่ะไม่ดีหรอก
ทำไมอ่ะ
เราเหนื่อยเช็ดอ้วกอ่ะ
กี้อ่ะกินเลอะเป็นเด็กไปได้
แต่เบียร์รสชาติเป็นไงอะ ขมไหม ก็ รสชาติเป็นงี้ไง ขมไหมอะ
เออ ไม่รู้เหมือนกันอะ เมื่อกี้มันสำลักอะ
ขอโทษที งั้น พิมพ์ลองชิมดูใหม่ไหม เดี๋ยวเราค่อยๆป้อนนะ
อ๋อไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวเราลองกินเอง
อ๋อ
อืม ขมจริงด้วยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
หึ
กี้เคยไปป้อนเบียร์แบบนี้ให้ใครกินไหมเนี่ย
อุ้ย ไม่เคยเลยนะพิมพ์
นี่ เดี๋ยวนี้นี่ร้ายกาจขึ้นทุกวันนะ ถ้าดื้อเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาไปปล่อยวัดนะ
พิมพ์ไม่กล้าหรอก
ไปเอาความมั่นใจมาจากไหนคะ หืม
ใครเขาจะเอากวางน้อยไปปล่อยวัดกัน
กวางน้อยอะไรนี่มันหมาป่าชัดๆ
<laughs> นี่ทรายนะนางเอก เอ็ม วี ที่เรากับป๊อกมาช่วยออกกองอะ แล้วก็เป็นคนที่กี้บอกว่าปากน่าจูบอะ
SomewhereSomehow โยโกโซนิฮงเอ วันเสาร์ที่ ยี่สิบ กันยายนนี้ ณ สยามภาวลัยรอยัลแกรนด์เธียเตอร์ ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท แปดร้อย บาท และ หกร้อย บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม Somewhere Somehow High School T-shirt ราคา สามร้อยห้าสิบ บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ ไลน์ แอท ไอ ดี เอฟ Shop
รักปากแข็ง ดูฟรีที่ YouTube อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง IDOLFACTORY Official ไว้ด้วยนะคะ
Follow and hit notification bell on IDOLFACTORY Official.